Give me gadgets, give me tech. Yeah. I'm obsessed, I can't reject. Watching videos, I can't get enough. Tech reviews and unboxings, it's oh so tough.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอ ต้อนรับเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Anbernic RG40XXV เครื่องเกมพกพาทรงเกมบอยมีอนาล็อกครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
แม่ก็ขยันออกกันเหลือเกินกับ Anbernic ซึ่งหลังๆเนี่ยเขาออกเครื่องเกมออกมาถี่ยิบเลยนะครับ เปลี่ยนซีรีส์นะจาก 30 เป็น 40 นะเนาะตอนนี้นะครับมันก็เลยออกมาเป็นเครื่องใหม่นะครับที่มีชื่อว่า RG40XXV พร้อมกับเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นรูปทรงเกมบอยเนาะจากคราวที่แล้วที่เราเคยรีวิว RG40XXH นะครับผมก็หลายคนก็ชื่นชอบกันมากนะครับว่ามันเป็นทรงแบบ PSP เนาะนะครับแต่คราวนี้นะครับมันมาเป็นทรงแบบเกมบอยนะครับแล้วหน้าจอเขาเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดาเลย ก่อนจะแกะกล่องกันนะครับ เราต้องขอขอบคุณนะครับร้าน Keep-on gadget ที่ส่งเครื่อง Anbernic RG40XXV มาให้เราได้รีวิวกันนะครับผม ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเครื่อง Retro Handheld นะครับหรือว่าเครื่องเกมต่างๆ อุปกรณ์ Accessory ต่างๆนะครับเข้าไปที่ร้าน Keep-on gadget นะครับผมรับรองส่งไวนะครับส่งจากในประเทศไทยแน่นอน แล้วก็มีการรับประกันด้วย เอาละวันนี้นะครับ RG40XXV จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ตัวกล่องก็มาในรูปแบบของ Anbernic นะครับก็คือมันเป็นสีขาวๆนะครับแล้วก็มี mock up ตัวเกมอยู่ข้างหน้าเนาะตรงนี้จะเขียนว่า Model No RG40XXV ซึ่งในกล่องเขาก็จะไม่มีอะไรทั้งนั้นเหมือนกับ Anbernic ทั่วๆไปเลย เรามาแกะกล่องข้างในกันเลยว่ามีอุปกรณ์ bundle อะไรบ้างก่อนที่จะบอกสเปคเนาะนะครับตัวกล่องนะครับพอเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีโฟมกันกระแทกอย่างที่หลายๆค่ายก็มีกัน แล้วก็จะมีตัวเครื่องที่ผมได้มานะครับจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะครับแบบตัวเขาที่แล้วเลยแบบตัวของ 40XXH เลยนะครับ ซึ่งเขาออกแบบสีตัวนี้มาสวยมากนะแล้วก็ข้างในถาดตรงนี้นะครับจะมีคู่มือนะครับของ 40XXV อยู่นะครับแล้วก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับเดี๋ยวมาดูสายชาร์จกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสายชาร์จก็จะเป็นสายชาร์จธรรมดานะครับแล้วก็เป็น Type C นะครับไม่มีโลโก้อะไรทั้งนั้นนะครับไม่ได้ถักนะครับก็สามารถเอาไปชาร์จได้แล้วก็เอาเป็นสาย OTG ได้ ประมาณนี้นะครับในกล่องอุปกรณ์มีแค่นี้เลยนะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องจะบอกว่าสเปคเนี่ยเขาจะไม่ต่างจากตัว 40XXH นะครับเพราะว่า CPU เนี่ยจะใช้ H700 นะครับเป็น Cortex A53 นะครับความเร็ว 1.5 GHz GPU ใช้ตัวเดิมนะครับ G31 MP2 นะครับเป็น Dual Core นะครับ RAM ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ LPDDR4 1 GB นะครับ Storage นะครับก็สามารถเพิ่มได้นะครับเป็น TF card นะครับ64 GB นะครับผมแล้วก็ระบบปฏิบัติการเป็น Linux ด้านในมีฟีเจอร์ของ RetroArch ด้วยนะเหมือนกันเลยนะครับ Support ตัวเกมนะครับหลาย Emulator นะครับแล้วก็มี Wi-Fi 5G เป็นบลูทูธ 4.2 ด้วย มี speaker นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์อนะครับเล่นได้ 6 ชั่วโมงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าสเปคเนี้ยมันจะอยู่กับซีรีส์ 40XX ไปสักพักเลยนะครับนอกจากเชื่อว่าจะมีตัวท็อปกว่านี้ออกมานะครับซึ่งผมก็ได้ข่าวว่ามันจะมีตัวที่เป็นรุ่น Android ออกมานะแต่ว่าอันนี้ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับแต่ในตัวนี้นะครับยังเป็น Linux แล้วก็ครอบทับด้วย RetroArch อยู่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดู Layout กันดีกว่านะครับ Layout ของตัวเครื่องนะครับบอกตรงๆว่าแรกสัมผัสหรือแรกจับเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าในตัวเครื่องเนี่ยนอกจากสีเขาจะทำมาได้สวยงามแล้วนะครับตัวสัมผัสแรกจับเนี่ยคือบอกตรงๆว่ามันไม่แบบเป็นพลาสติกกองแกงนะอาจจะมองตรงนี้อาจจะเหมือนพลาสติกที่แบบว่าไม่ค่อยมีเกรดเท่าไหร่แต่พอจับปุ๊บอะเฮ้ยโหวัสดุนี่เขาทำดีมากนะครับงานประกอบก็ทำดีมากๆนะครับตัว Layout ของเขานะครับจะเหมือนกับ 40XXH นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่มีอนาล็อกด้านขวานะครับจะมีแต่ด้านซ้ายนะครับผมเป็นอนาล็อกตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จำกัดเกมเล่นอยู่ประมาณนึงแต่ถามว่ามันครอบคลุมทั้ง Emulator ที่เขามีไหมบอกเลยว่าครอบคลุมนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะมี D-pad นะครับ D-pad น่ะให้ความสัมผัสที่กดนุ่มๆนะครับกดง่ายไม่แข็งเลยนะครับแล้วก็ ABXY เนี่ยก็เป็นปุ่มที่นุ่มๆเหมือนกันนะครับไม่แข็งเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสีมันจะดูกลืนไปกับพลาสติกนะแต่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยตัวปุ่มเนี่ยมันจะแยกจากตัวพลาสติกชัดเจนมันจะไม่ใช่พลาสติกถูกๆนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเมนูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัว Start ตัว Select อยู่ตรงนี้ตัว Analog อยู่ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าตัว Analog ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไฟ RGB อยู่ตรงนี้นะครับผมไฟ RGB อยู่รอบข้าง Analog นะครับซึ่งตอนที่เปิดเครื่องมันจะสวยมากๆนะ speaker ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเสียงก็ให้เสียงที่ดีประมาณหนึ่งนะครับ High Fidelity Speaker นะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับจะมีพอร์ตเป็นชาร์จ DC นะครับแล้วก็ OTG แล้วก็จะมีรูหูฟัง 3.5 อยู่ตรงนี้นะครับพอขึ้นมาจากตรงนี้จะมี TF card slot ที่ 2 อยู่นะครับนี่ TF card slot ที่2นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม reset นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับข้างบนจะมีเป็นพอร์ต mini HDMI นะครับเอาไว้ต่อกับทีวีได้นะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีปุ่ม volume up volume down อยู่นะครับตัวนี้จะเป็น TF card slot ที่1นะครับซึ่งตัว slot ที่1เนี่ยผมได้ใส่เป็น TF card ไว้อยู่ 1 ตัวนะครับผมนี่เอาออกมาได้นะครับนี่นะครับเป็น TF card ตัวนี้เป็น64 กิกนะครับซึ่งตัวนี้เขาจะเป็น TF card โรงงานนะครับยี่ห้อจะอยู่เป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยไคโอซ่าป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเขียนว่าไงไม่รู้อ่ะประมาณนั้นนะครับไคโอเซียวไคโอซ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าให้มาค่อนข้างตอบโจทย์นะครับกับ TF card ตัวนี้นะด้านหลังนะครับก็จะมีตัว R1 นะครับ R2 L1 L2 อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งจะอยู่ในอุ้งมือพอดีตอนที่เราถือนะครับนี่แล้วก็ผมชอบอยู่ตัวหนึ่งกับตัวนี้นะครับปกติแล้วนะครับถ้าเป็นทรงรูปเกมบอยเนี่ยเขาจะไม่มีตัวกันลื่นมาให้นะครับแต่ตัวเนี้ยเขาออกแบบตัวนี้มาให้แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องมีตัวกันลื่นไงมันมีแค่3ขีดเนี้ยมันก็เท่ากับว่ามันเป็นตัวกันลื่นแล้วซึ่งเฮ้ยพอแรกจับผมแบบเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่แบบออกแบบมาไม่มีกริบก็จริงแต่ว่าตัวไอ้กันลื่นตรงเนี้ยไอ้3ขีดเนี่ย คือมันช่วยเราได้เยอะมากนะครับ แม้จะเป็นแค่เหมือนกับว่าดูเป็นลาย แต่ว่ามันไม่ใช่ลายโง่ๆไง มันเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากนะครับ ซึ่งมันกันลื่นเราได้จริง ๆ นะครับ หน้าจอที่เขาใช้นะครับ เป็นหน้าจอ 4 นิ้วนะครับ IPS Screen ครับ เป็น OCA Full Illumination นะครับ Resolution จะอยู่ที่ 640 คูณ 480 นะครับ ซึ่งก็พอเหมาะพอเจาะกับตัวเครื่องนะครับ ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับ สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ และอีกที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณซื้อกับ Keep-on gadget นะครับเขาจะแถมตัวเคสกันกระแทกมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งเคสกันกระแทกข้างในก็จะเป็นเคสแบบกันกระแทกนะครับ กันน้ำนะครับ กันฝุ่น แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีที่ใส่ของกระจุกกระจิก เช่นสาย OTG หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือหูฟังก็ได้นะครับ ก็จะให้ไปครับถ้าซื้อกับร้าน Keep-on gadget นะครับผม เอาละนะครับ เรามาดูที่การเปิดเครื่องของตัว Anbernic RG40XXV กันดีกว่านะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง แล้วก็การเล่นเกมเขาเป็นยังไง feeling สัมผัสเป็นยังไงนะครับ การเปิดเครื่องนะครับก็เปิดตัวนี้นะครับผมซึ่งผมน่าจะเปิดไว้แล้วนี่นะเปิดไว้แล้วนะครับพอเปิดหน้าจอแล้วนะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราเข้าไปดูกับเมนูก่อนว่าเขามีตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ตั้งค่าเนี่ยตัวนี้เขาเป็น System Information นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตั้งค่า Lock Screen นะครับ Brightness นะครับ ตั้งค่าได้ถึง5 level นะครับผมถ้าเราแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ เราก็สามารถปรับขึ้นได้นะครับผม IO Test เนี่ยก็จะเป็นการ test ปุ่มนั่นเองนะครับผมมี LED setting นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับตัว LED ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นตัว RGB ของ Analog เนี่ยนะครับ เราสามารถปิดได้ถ้าเรากลัวมันเปลืองแบต แต่ถ้าเราเปิดนะมันก็สวยงามนะครับผม มีโหมดนะครับ หลายโหมดมากนะครับ มี Always Mode มี Bleeding Light นะครับ มีเนี่ย มีอยู่ประมาณ 8 โหมดนะครับผมที่ผมชอบมากก็คือ Multicolor Rainbow นะครับ สีมันจะเป็น Rainbow Rainbow สวยๆ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เราสามารถปรับ brightness ของตัว RGB ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการลูกเล่นเราก็สามารถปรับ speed ได้นะครับผม ก็ถือว่าเอ้ยทำมาค่อนข้างดีแล้วก็ละเอียดนะครับ ตัว Date and Time ก็สามารถปรับได้นะครับ Language ก็มีนะครับผม RetroArch Setting ก็มี Network Setting นะครับ เราสามารถเปิดทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi นะครับ แล้วก็สามารถต่อ Moonlight ได้นะครับ แต่ในกรณีที่คุณยังใช้ GeForce Experience นะ ถ้าคุณไปใช้ NVIDIA App นะครับ ตอนนี้จะใช้ Moonlight ไม่ได้แล้วนะครับทำ Sunshine ก่อนนะครับ ถึงจะเปิด Moonlight ได้นะครับ ก็มันก็จะมีวิธีทำอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็จะมี Icon Setting นะครับ สามารถปรับธีมไอคอนได้ตรงนี้นะครับผมทั้งมีสไตล์1และสไตล์2นะครับ Setting เบื้องต้นที่เขาให้มามันจะเป็นสไตล์2มาเพิ่งมาเป็นแบบนี้เนาะแต่ผมอ่ะจะไม่ปรับเป็นสไตล์2ผมปรับเป็นตัวไอคอนเล็กๆมันสวยกว่านะครับและ background ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ back จะมี background 1 background 2ไปนะครับ button sound ก็จะมีการปิดเปิดได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันมีเสียงกิ๊ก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 อย่างเงี้ยก็สามารถเปิดได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมใน setting มันก็จะมีปรับตั้งค่าหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่นเกมที่เขารองรับกันดีกว่านะครับ เครื่องเล่นเกมที่เขารองรับนะครับ ก็จะมีสูงสุดอยู่ที่ PSP นะครับ แล้วก็ PS นะครับ PlayStation นั่นเองนะครับ Nintendo DS นะครับ Nintendo 64 นะครับ OpenBall นะครับ Dreamcast นะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องเล่นเกม Atari อะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็จะมี Famicom Game Boy นะครับ Game Boy Advance นะครับ Game Boy Color นะครับ Game Gear นะครับ Game and Watch นะครับผม Mega Drive นะครับแล้วก็จะมีพวกอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นเกม arcade ต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมี Neo Geo นะครับมี PC Engine นะครับมี Pico นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ฟรี Open Source นะครับแล้วก็จะมี Sega Saturn นะครับแล้วก็จะมี Super Famicom นะครับ Wonder Swan ก็มาแล้วก็ PC Port นะครับสูงสุดที่ PC Port ก็เป็นเกม PC เล็กๆ ที่สามารถลงกับเครื่อง Linux ได้นะครับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆของ PSP ได้ขนาดไหนซึ่งตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวชี้วัดเลยว่าเครื่องเกมเนี้ยมันก็ไปได้นะครับซึ่งเมื่อมันสเปคเท่าๆกับ 40XXH นะครับก็เท่ากับว่าตัว PSP เนี่ยมันต้องเล่นได้ลื่นเท่ากันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิด God of War Chain of Olympus กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการ Setting ให้มันลื่นเป็น 30 เฟรมนิ่งๆด้วยพอเข้ามาในเกมแล้วนะครับเราจะเห็นได้จากว่าเฮ้ยตอนนี้ frame rate มันอยู่ที่ 30 frame rate นิ่งๆเลยนะครับผมมองว่ามันก็เอ้ยโอ้โหเล่นได้ลื่นนะเนี่ย30 20เนี่ยคือ God of War Chain of Olympus คือเล่นได้สบายฟินๆนะครับแต่ว่ามันมีวิธีการปรับอยู่นะว่าถ้าค่า setting ของเขานะครับมันจะยังไม่ถึง 20 เฟรมนะครับเราต้องมาปรับกันก่อนนะนี่นะครับ อ่ะนะครับเราดูวิธีการปรับนะครับกดปุ่มเมนูนะครับมันจะเข้าไปสู่ตัว setting ของ PPSSPP นะครับผมเข้า setting ปุ๊บนะครับเข้าที่กราฟิกนะครับผมเลือกลงมาข้างล่างนะครับที่หัวข้อที่มีชื่อว่า skip buffer effect นะครับให้เอาติ๊กเข้าไปนะครับ พอติ๊กเข้าไปนะครับมันจะลดภาระของเครื่องไปได้เยอะนะครับผมพอกลับมามันจะลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ตัว background คุณจะเห็นว่ามันจะหายไปนะครับซึ่ง background พวกนี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับมันแลกกับการเล่นเกมได้ลื่นขึ้นผมว่ามันก็คุ้มค่านะครับผมนี่นะครับวิธีการปรับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ CPU ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเล่นเกม God of War Chain of Olympus ได้นะครับผมเชื่อว่าเกมอื่นๆมันก็เล่นได้ชิลๆฟินๆแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นๆกันบ้างนะครับผมเนี่ยอย่าง Metal Slug XX นะครับยังไงในตัว PSP เนี่ยไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับมันก็ลื่นอยู่แล้วตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือ Metal Slug นะครับก็เล่นได้ลื่นๆ30นะครับที่30นะตัวนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะผมว่า นะครับ PSP จริงๆแล้วก็ไม่ได้เอาความเป็นจริงเครื่องเกมเขาก็ไม่ได้แบบ frame rate เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะมันก็เล่นได้ประมาณนี้สำหรับหน้าจอประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคแหละนะครับ เล่นได้ดีนะสำหรับ PSP นะผมว่า ถ้าเครื่องเกม PSP เล่นได้ดีเนี่ยเครื่องอื่นเนี่ยโอ้โหก็กราฟิกไม่เท่า PSP ไงเครื่องอื่นมันก็เล่นได้สบายๆนะครับอย่าง PS1 เนี้ยนะครับเครื่องเกมเขาก็จะลงมาให้นะครับทางร้านนะครับผม เนี่ยก็จะมี Dino Crisis นะครับ Gran Turismo นะครับอะไรประมาณนี้ Harvest Moon อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือเกม Spider-Man ของ PS1 นะครับซึ่ง โอ้นะครับภาพออกมาเนี่ยเนียนตาแล้วก็ค่อนข้างจะ 60 frame rate นะครับ PS1 ยังไงก็ 60 frame rate อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องเกมนี้นะครับมันแรงพอที่จะเล่น PS1 60 อยู่แล้วนี่โหที่ขนใหญ่ขนใหญ่ ดีนะครับดีเครื่องเกม นี่ขึ้นได้เฮ้ยโอ้สนุกนะเดี๋ยว ว่างๆไปเล่นดีกว่า คิดถึงเหมือนกัน โอเคนี่คือการเล่นเกม PS1 นะครับถือว่าเอ้ยโอเคนะใช้ได้เลยนะครับผม เครื่องเกมอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงอีกแล้วนะครับมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Famicom นะครับ Super Famicom นะครับ Nintendo 64 หรือว่า Nintendo DS นะครับเล่นได้อยู่แล้วนะครับผมก็สรุปกันเลยแล้วกันนะครับว่าเครื่องเกม Anbernic RG40XXV เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่มองเครื่องเกม Anbernic Series 40 นะครับที่ไม่อยากได้เป็นทรง PSP แต่อยากได้ทรง Game Boy นะครับตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบทรง Game Boy แล้วก็ชอบเกม Retro นะครับ ราคาก็จะไม่หนีกับตัว XXH มากนะครับตัว 40 XXV เนี่ยจะอยู่ที่ 2,690 บาทนะครับผมก็จะมี3สีแล้วจะมีสีน้ำเงินมีสีดำแล้วก็สีขาวผมมองว่ามันเป็นเครื่องเกมที่คือดีเลยนะครับผมชอบมากแล้ววัสดุการประกอบนะครับแล้วก็ความลื่นของการเล่นเกมถือว่าพัฒนามาจากรุ่น 30 มากๆนะครับในซีรีส์ 40 เนาะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนทรงเท่านั้นเองนะครับผมก็มองว่าตัวนี้มันก็เหมาะกับคนที่กำลังหาตัว Retro Handheld ที่ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ไม่เกิน 3,000 เงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ครับเราขอขอบคุณนะครับร้าน Keep-on gadget นะครับที่ส่ง Anbernic RG40XXV มาให้เราได้รีวิวนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อตัวเครื่องเกม Anbernic RG40XXV นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน Keep-on gadget นะครับรับรองนะครับว่าส่งจากไทยนะครับส่งเร็วนะครับผมแล้วก็รับประกัน1ปีนะครับแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดรวมถึงการผ่อนชำระด้วยนะครับรองรับหมดเลยนะฮะผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง AAgadget ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AAgadget ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets, it's love at first sight. Yeah.